เห็นเห็นผลไม้พวกนี้แล้วผมอยากเห็นต้นและเห็นสวนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่มงคลพาผมไปดูหน่อยนะครับ
ได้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  ได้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 ยินดี
ครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่สวนทุเรียนของพี่มงคลนะครับที่ปลูกแบบอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเชิญพี่มงคลนะครับพาไป
ครับครับครับ ได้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 ครับได้ได้โอเคครับ
ดูหน่อยได้นะครับ โอเคครับผม
มันก้านยาวเนี่ยมันมันจะจะออกลูกเป็นช่อ ส่วนมาก
อ๋อครับ
ช่อหนึ่งก็ขั้วหนึ่งมีสองส่วนมากสองสามลูกสี่สี่ลูกก็แล้วแต่ อันนี้เพิ่งเพิ่งเก็บไปต้นนี้ติดลูกมาประมาณสัก สามสามสิบลูกแล้วได้มั้ย
โหสามสิบลูก ในรอบนี้เหรอครับพี่
ครับผม
โอ้โห ถือว่าเยอะ
อันนี้ มังคุด ใส่ปุ๋ยน้อยน้อยมากไม่ค่อยได้ใส่มัน
ปุ๋ยอินทรีย์ใช่ไหม
ปุ๋ยอินทรีย์ทำที่นี่จะทำปุ๋ยปุ๋ยหมัก
อืมทำปุ๋ยหมักด้วย
ปุ๋ยหมักขี้แพะอ่าเป็น เป็นหลักอ่ะทำลูกมันก็โตดีสมบูรณ์
หวานหวานผมลองกินแล้ว
อันนี้อันนี้ อันนี้เก็บเกี่ยวไปเยอะแล้วอันนี้มันใกล้ใกล้จะหมดแล้ว มันเริ่มวายแล้วก็เรียก
ครับ
อ่ะเริ่มวายแล้วนี่นี่เห็นเห็นใบไหมไม่เห็นต้องฉีดอะไรเลย <laughs> มังคุดใบก็ดำปกตินะ
ใบดำเงา
อ่าดำเงานะ ผมใส่ ใส่มูลขี้ไก่ ไปครั้งไปครั้งเดียว
โอ้โหตั้งแต่ตั้งแต่
ตอน นี่ทุเรียนพันพันหมอนทองนะ
ที่ปลูกอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ต้นนี้อายุ
อืม
อาอายุแปดปี
แปดปี
อ่าต้นอื่นย่างปีที่สิบเอ็ดเพราะอันนี้ หนึ่งสองสามสี่ ห้า ห้าต้นเนี่ยจะจะปลูกหลังชุดอื่น
อ๋อ
ห่างกันอยู่สามอยู่สามปี ฮะทุเรียนอินทรีย์เนี่ยไอ้ต้นนี้จริงๆแล้วมันติดลูก ก็ประมาณสักยี่สิบห้าลูกนะ ลูกลูกใหญ่มาก เนี่ยในใบใบใบเนี่ยเห็นไหม นี่คือใช้ ภูไม้ซันซันเฟตใส่ปีสักประมาณสักสองสักสองครั้ง
อืม
ก็เห็นใบโตใบใหญ่นะแมลงใบอ่อนไม่ ไม่มีแมลงไปทำทำทำลายนะลองกล้องลองแผนแผนดูว่า ใบก็สมบูรณ์อันนี้แม้ว่าหลังเก็บเกี่ยวต้นก็ไม่ได้โทรมนะ นี่มาส่องลำต้นแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเราทำแบบอินทรีย์เนี่ยกิ่งกิ่งแข็งแรงมาก ถ้าไปถ้าน้องไปเห็นทุเรียนที่มันใช้เคมีนะ
ครับ
กิ่งอันนี้ยวบยวบยวบมันจะอ่อนมันจะอ่อน พอกิ่งอ่อนเนี่ยเขาจะใช้เชือกดึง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 
ใช่ขึงไว้
อ่าแต่ของผมสังเกตไหมอย่าอย่าไม่มีเชือก ฮะ
อืม
กิ่งกิ่งแข็งแรงเนี่ยกิ่งแข็งแรงมาก อืมเห็นไหม เนี่ยใบก็สมบูรณ์ดีต้นเนี้ยเนี่ยถ้าว่าทำอินทรีย์แล้วได้ใบประมาณขนาดเนี้ย โอเคผ่าน
อืม
แต่ของผมหลักๆมันไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ย
อืม
<laughs> ผมผมไม่ค่อยว่างหรอก ผมก็แบบปล่อยปล่อยมันทำธรรมชาติเออแต่ถ้าดูแลดีๆนะใช้ปุ๋ยหมักหรือหรือปุ๋ยพวก
ปล่อยปล่อยอืม
ปุ๋ยคอกนะ
ครับ
แล้วก็หินไอ้แร่ภูไม้
ฉัน
ซัลเฟตตัวเนี้ยมาช่วยปรับโครงสร้างดินมาช่วยเซลล์พืชเนี่ย ไม่ต้องใช้เลยเลย
ไม่ต้องพูดเลย
เออสบายเลย
<laughs> ครับ
นะจริงๆอะ ไอ้ภูไม้ซัลเฟตเนี่ยลืมบอกไป ใช้ได้กับพืชทุกชนิด
อืมใช่
นะ ยิ่งทางใต้เนี่ยถ้าคนใช้เป็นนะรู้ไหมเคยทดลองกับยางยางพารา
อืม
ยางพาราของพี่สาวทดลองเมื่อประมาณสักปีสี่สี่สอง ตอนนั้นเขายังทำเป็นยางเป็นยางแผ่นเขาเรียกนะ
อืมยางแผ่น
อ่ายางแผ่นจำได้ยังจำได้ปีสองว่าของพี่สาวอ่าที่ที่สิชนน่ะนะ อันนี้อ้างอิงได้เลย อ่า ถามว่าถามพี่สาวว่าปกติยางออกเช้าละกี่แผ่นเขาบอกยี่สิบสามแผ่น เนื้อที่เท่าไหร่ไม่รู้แปดไร่หรือสิบไร่จำไม่ได้นะ
อืม
วันหนึ่งแกมาบอกว่าหลังจากใส่ภูไม้ซัลเฟตลงไปนะมึงรู้ไหมมันมันออกยังไง มันออกเป็นสามสิบเก้าผืน
โอ้โห
แกก็ไม่ไม่รู้จักแกคิดว่าเป็นปุ๋ยก็บอกว่าเออพี่มันไม่ไม่มันไม่ใช่ปุ๋ยหรอก
อืม
นะปุ๋ยมันต้องมี เอ็น พี เค อะไรต่างๆนะ
ใช่
แต่อันอันนี้มันพี่รู้ไหมที่ยางมันออกอ่ะ เพราะมันไปฆ่าเชื้อรา ที่ยางตายหน้าตายนึ่งอะไรต่างๆอ่ะ
ครับ
มันหาย พอเชื้อราพอเชื้อโรคหมดน้ำยางมันก็ออกปกติ
อืม
แต่ที่พี่ได้ยี่สิบสามผืนอ่ะ เพราะว่ายางมันมีปัญหาแต่เรามองไม่ออก
ไม่ออก
ใช่ไหมแต่จริงยางเนี่ยตัวร้ายก็คือไฟทอปธอร่า มันใบร่วงใบอะไรไหมนะ
ใช่
แล้วก็หน้าหน้ายางมันจะเป็นยา
อืม
นะ
ครับ
อันนี้ผมกล้ายืนยันนะว่า น้ำยางออกเพิ่ม
อืม
แล้วก็ถ้าปัจจุบันเนี่ยเขาเขาขายเขาขายเป็นน้ำน้ำเนี่ยเขาเรียกว่าเขาวัดที่เปอร์เปอร์เซ็นต์ตัวตัวน้ำยางความเข้มข้นอันนี้จากประสบการณ์ที่สวนของสวนของพี่พี่สาวเมื่อปีสี่สองนะ ไฟรับโซล่าลงมาเมื่อมันอายุได้ ได้ สี่หรือหรือห้าหรือห้าปีนี่แหละ นี่นี่ อันนี้แก้ด้วยภูไม้ซัลเฟตตั้งแต่เล็กๆมันจะสร้างเนื้อเนี่ยเมื่อก่อนอยู่ตรงนี้นะ
อืม ครับ
อยู่นี่นะซีกซีกหนึ่งเลย
อืมเป็นซีกเลย
ฮะ ผมก็ผมก็รักษาแบบวววิธีการผมอะ เนี่ยมันสร้างเนื้อมันก็ค่อยหุ้มค่อยๆหุ้ม เห็นไหม อันนี้ผมสัญญาณว่าเชื้อมันหมดหมดแล้วบริเวณนี้มันก็เลยสามารถสร้างเนื้อเพิ่ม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 ได้นะ
อ๋อ
อันนี้มันสร้างอยู่ประมาณสัก สี่ห้าปีแล้วนี่
อืม
เมื่อเมื่อก่อนเหลือซีกเดียว เนี่ยเนี่ย ลำต้นเนี่ยมันจะมีน้ำมียางออก
อ๋อ
ใช้มีดนะขูดขูดเปลือกออกไปหมด ขูดที่มันถูกถูกทำลาย
ฮะ
แล้วก็เอาภูไม้ซัลเฟตเนี่ยละลายน้ำป้ายเลย
โอ้ อันนี้คือส้มโอที่ปลูกแบบอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ส้มโออันนี้พันธุ์ทับทิมสยาม ลองสังเกตดูนะ อันนี้ปลูกแบบอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ลองกล้องลองแผ่ๆตามลูกเขียวๆลูกเล็กๆนะ แมลงวันไม่ค่อยทำลายถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยโดนโดนทำลายแล้วปล่อยลูกขนาดนี้แต่ที่นี่ใช้ วิธีการห่อแต่ยังไม่ได้ห่อ ต้นนี้ รุ่นนี้ติดประมาณสัก หกสิบลูกได้
อืม
ติดเยอะหลังหลังจากผมผมไม่เคยใส่ปุ๋ยมานะ
ครับ
ปุ๋ยหมักผมก็ไม่ค่อยใส่แต่ว่าช่วงที่ว่าผมใส่ทุเรียนเนี่ยผมเอาภูไม้ซัลเฟตลองลองมาใส่ดูนะ
<laughs>
เฮ้ย
อืม
ลูกมันโตว่ะ
โอ้โห
แล้วลูกมันติดเยอะว่ะ
ใช่
เออดอกรุ่นนี้เกือบอ่าเป็นอย่างนี้ทุกต้นเลย
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยผมไม่ได้ใส่นะมันสองสามปีแล้ว มันติดลูกน้อย
อืม
แล้วดูความสมบูรณ์ของลูกความอ่าอ่ามันจะเป็นจุกเป็นจุกเยอะ
อืม
อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ถือว่าลูกลูกสมบูรณ์มาก
ไม่ค่อยร่วง
หลังจากผมใช้หินไอ้ภูภูไม้ซันเฟตกระสอบสีเหลืองนี่แหละนะ
ภูไม้ซัลเฟต อ๋อครับ
ต้นนี้ผมหว่านสักสองกิโลได้มั้ง
อ๋อต้นเดียวเองสองกิโล
เอ้ยสอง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 กิโลเองใช่ไหมหว่านหว่านพร้อมทุเรียนมาเมื่อหว่านน่าจะเดือนพฤษภาที่ผ่านมา
พฤษภาโอ้เมื่อไม่กี่เดือนนี้เอง
ผมมาสังเกตเฮ้ยมันติดลูกเยอะว่ะ
อืม
แล้วลูกสมบูรณ์ด้วย
ครับสำหรับวันนี้ท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างครับได้รับความรู้ในด้านการปลูก พืชแบบปลอดสารพิษหรือว่าแบบเกษตรอินทรีย์กันมากน้อยเพียงใดก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับแล้วก็วันนี้ถ้าสำหรับใครที่สนใจนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆของทางบริษัทไทยกรีนอะโกรก็สามารถติดต่อสอบถามด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรือใครสนใจนะครับผลไม้แบบปลอดสารพิษนะครับจากสวนไร่หอมดอกเหงื่อนะครับสามารถต่อไปทางเพจ Facebook ไร่หอมดอกเหงื่อเองโดยตรงเลยก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและครั้งหน้าเราจะมี ข้อมูลดีๆอะไรกันอีกนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ได้เลยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ